บ้านไหนไม่ชอบกรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันยุ่งยากต้องคอยยกขวดเทน้ำวุ่นวายนักนะ เอาเจ้าเครื่องนี้ไปใช้ค่ะ แค่มีเครื่องกดน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ก็กรอกน้ำใส่ตู้เย็นได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยเพื่อนๆ
ยังเทน้ำใส่แก้วกันอยู่แบบนี้หรือเปล่าทุกคน บ้านใครที่ใช้ถังน้ำ 20 ลิตรแบบแอร์แบบนี้นะคะ แล้วยังต้องยกเทแบบนี้นะ วันนี้ค่ะมีตัวช่วยดีๆมาฝากทุกคน เครื่องกดน้ำอัตโนมัติทุกคนขาแค่จุ่มสายยางซิลิโคนตัวนี้ลงไป แล้ววางหัวไว้ได้บนสุด แค่นี้เลยกดน้ำได้เลยทุกคนมาทำให้ดู ใครที่ยังเทน้ำอยู่นะคะ บอกเลยว่าเอาเจ้าเครื่องกดน้ำอัตโนมัตินี้ไปใช้นะคะ กดหยุดได้ตามใจสั่ง เปิด ปิดค่ะ เปิด ปิดค่ะ เห็นไหมไวมากทุกคน อุ้ยชอบมากเลยอ่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวด้วยค่ะ เต็มแล้วเห็นว่าปิดง่ายมากสำหรับใครสนใจเครื่องกดน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ก็จิ้มตะกร้าได้เลยแอร์เอาพิกัดมาให้แล้ว ร้านจัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ